ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆนะครับวันนี้พี่มาสอนการตั้งค่าเกม Vice Online ครับแบบลื่นๆนะครับในโปรแกรม LD Player นะครับแบบลื่นหัวแตกหัวแตนอ่ะอย่างแรกเราต้องไปการตั้งค่าซอฟต์แวร์กันนะครับความละเอียดนี้ผมเลือกเป็น 1920 นะครับแล้วก็ CPU นี่ผมเลือกเป็น
Okay.
8 core นะครับส่วน RAM ผมเลือกเป็น 8 เหมือนกันนะครับต่อไปก็การตั้งค่าโมเดลก็ตามที่มาแนะนำเลยครับต่อไปการตั้งค่าเกมผมเลือกเป็น 240 fps นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ในเกมนะครับต่อไปเป็นการปรับภาพนะครับผมเลือกเป็น ultra แล้วกันรอมันสักครู่ครับตอนแรกมันจะเป็น 30 fps นะครับแล้วก็ปรับเป็น 60 เลยครับส่วนนี้ผมจะปรับเป็น medium นะครับหลังจากที่เราปรับภาพเสร็จนะครับลื่นๆเลยนะครับเนี่ยครับลื่นหัวแตกหัวแตกเลยนะครับเนี่ย ไม่มีกระตุกนะครับต่อไปก็เป็นการตั้งค่าปุ่มในเกมนะครับให้เราดูที่มุมขวานะครับจะเป็นรูปคีย์บอร์ดนะครับให้เรากดเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับผมจะตั้งปุ่มยิงก่อนนะครับให้เลือกนี่ครับไอ้ตรงปุ่มที่3นะครับให้ลากลงมาเลยครับต่อไปเป็นปุ่มเปลี่ยนอาวุธนะครับให้เรากดคลิกเข้าไปนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับให้เรากดคีย์บอร์ดนะครับที่เป็นแท็บนะครับกดเข้าไปครับ นี่ครับเราก็ได้นะครับต่อไปก็ reload กระสุนนะครับแล้วก็พิมพ์ R ไปเลยครับต่อไปเป็นปุ่มกระโดดก็ X bar ครับส่วนปุ่มเปิดไมค์นะครับคลิกเข้าไปครับแต่ใครจะตั้งเป็นปุ่มไหนก็พิมพ์เข้าไปเลยครับผมจะตั้งเป็น V นะครับผมก็พิมพ์ B ไปต่อไปก็เป็นเมนูปั๊มยานะครับแล้วก็ผมจะตั้งเป็น B นะครับผมก็พิมพ์ B เข้าไปนะครับส่วนนี้ผมจะตั้งเป็น1 2 3นะครับใครจะตั้งเป็นอะไรก็แล้วแต่ความสะดวกเลยครับไปเป็นปุ่มสุดท้ายนะครับปุ่ม scope นะครับ เราก็กดคลิกขวาเลยครับนี่ครับมันจะขึ้นปุ่มขวาแบบนี้ โอเค แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเอาละครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
วันที่เธอก็สวยและวันที่สวยกว่าวันเมื่อวานฉันก็ไม่เข้าใจทำไมเธอมองตัวเองไม่สวยเธอไม่ขาวหรอหรือเธอไม่มวยไม่เห็นว่าเธอสำคัญเพราะสิ่งที่ทำมันทำให้ฉันรัก